เด็กเอ๋ยเด็กน้อย สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มีเรื่องเด็กเอ๋ยเด็กน้อยมาเล่าให้ฟัง แต่ก่อนที่จะไปฟังนั้น เรามารู้จักกับคำศัพท์ที่น่าสนใจกันก่อนนะครับ เริ่มจาก จำทน หมายถึงการยอมอยู่ในสภาพใดสภาพหนึ่งที่อาจดีหรือไม่ดีก็ได้ ลำบาก หมายถึง ขัดข้อง ไม่สะดวก ตรากตรำ หมายถึง ทนทำอย่างไม่คิดถึงความยากลำบาก ภาคเพียร หมายถึง พยายามอย่างหนักโดยไม่นึกถึงอุปสรรค มัน หมายถึง ทำหรือประพฤติเป็นปกติสม่ำเสมอ ฟังคำศัพท์ที่น่าสนใจกันแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ วิ่งชนค่ะ เล่นเกมสนุกๆแล้ว เรามาฟังเรื่องเด็กเอ๋ยเด็กน้อยพร้อมๆกันนะครับ มีคนขายหนังสือเร่อยู่คนหนึ่ง เขาเดินขายหนังสือไปตามหมู่บ้านต่างๆ เขาเดินขายหนังสือตั้งแต่เช้าจรดเย็น คนขายหนังสือเป็นคนหนุ่มอารมณ์ดีชอบอ่านหนังสือให้เด็กๆฟัง ถึงแม้จะไม่มีใครช่วยซื้อหนังสือ แต่เขาก็ไม่เคยบ่น วันหนึ่งเวลาเที่ยง อากาศร้อนจัด คนขายหนังสือมาหยุดพักที่ใต้ต้นไม้ใหญ่กลางหมู่บ้าน ใต้ร่มไม้ใหญ่อากาศสดชื่นเย็นสบาย คนขายหนังสือจึงปูเสื่อลงบนพื้น เมื่อปูเสื่อเสร็จ คนขายหนังสือเร่ เปิดกระเป๋าหยิบหนังสือมาวางอย่างเป็นระเบียบ จัดหนังสือตามประเภทต่างๆอย่างมีความสุข เมื่อคนขายหนังสือเร่เรียงหนังสือเสร็จ สักพักก็มีเด็กๆ เข้ามามุงดูคนขายหนังสือเร่ด้วยความสนใจ ไม่นานใต้ต้นไม้ก็เต็มไปด้วยเด็กๆที่ลุมล้อมเข้ามา เด็กๆพากันเลือกดูหนังสือ บางคนวิ่งกลับไปบ้านเพื่อไปเอาเงินมาซื้อหนังสือ คนไม่มีเงินซื้อหนังสือก็เปิดหนังสือขึ้นดู มีเด็กคนหนึ่งตัวเล็กกว่าเด็กคนอื่นๆ เปิดหนังสือเล่มแล้วเล่มเล่า แต่ไม่มีหนังสือเล่มไหนถูกใจเขาสักเล่มเดียว เด็กๆที่เลือกหนังสือได้เล่มถูกใจ ต่างทยอยกันกลับบ้าน เพื่อที่จะได้อ่านหนังสือ เด็กชายตัวเล็กยังจ้องมองหนังสืออย่างยุ่งยากใจ คนขายหนังสือเร่จึงถามและได้ความว่า เด็กชายตัวเล็กอยากอ่านหนังสือทุกเล่ม แต่ไม่รู้จะเลือกเล่มไหนดี เพราะอ่านหนังสือไม่ออก คนขายหนังสือจึงเลือกหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งแล้วเริ่มอ่านให้เด็กน้อยฟัง เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย ขณะเดียวกัน เด็กก็อ่านตามอย่างมีความสุข เมื่ออ่านจบ คนขายหนังสือเร่อธิบายเรื่องที่อ่านให้ฟังว่า เรื่องที่เราอ่านบอกให้เด็กๆตั้งใจเรียนหนังสือ เพราะจะได้มีวิชาความรู้ เธอยังเป็นเด็กต้องขยันเรียนหนังสือ เธอจะได้อ่านหนังสือออก เธอจะได้อ่านหนังสือทุกเล่มที่เธอชอบได้ยังไงล่ะ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ เรื่องเด็กเอ๋ยเด็กน้อย สนุกไหมครับ แล้วมาพบกันใหม่นะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
การอ่านทำนองเสนาะ เด็กน้อย เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อย เร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้ มีวิชา เป็นเครื่องหา เลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย